โอ้ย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 อย่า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 
อย่าประคอง
อย่าด้านมึงไอ้แก
โอ้โหเลยไอ้แกไอ้สัตว์ดันให้ตายไปเลย
โอ้ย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 
ค่อยๆเบาๆเรายังไม่หมด
ช่วยทำตัวให้เท่ากันหน่อยครับ
มึงขย่งขึ้นหน่อย
ได้
โอ้ยโคตรเจ็บเลยสัตว์เอ้ย
คิดว่า พี่ย่อลงมาดีกว่า
ได้
โอ้ย เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว ยังไงหมอเอาไงดี
เออเอาละครับเดี๋ยวมันจะนับหนึ่งถึงสามแล้วคุณก็ค่อยๆขย่งขึ้นนิดส่วนคุณก็ ย่อลงหน่อย
อืม
ให้เท่ากันแล้วหมอก็จะตัดโอเคนะ
อืม
นับหนึ่งนับสอง นับพร้อมนะ
โอ้ยเฮียหมอ
งั้นนับใหม่ครับนับหนึ่งนับสอง นับสาม
โอเคไหม
โอเคตัดแล้วนะครับ
อืม
ไอ้หมอ ใบเลื่อยใหม่ไม่มีเหรอ
มีครับ แต่หมออยากใช้เป็นใบๆไปนะครับ
เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
จริงนะ
เออ
ใจเย็นครับ
ยังไงต่อหมอ
เดี๋ยวหมอจะ จับตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ
เดี๋ยวหมอ คือมึงจะดึงออกใช่ไหม
ครับ
ทำไมมึงไม่ดึงทางยาวออกแล้วกูเจ็บแค่นิดเดียวถ้ามึงดึงทางเนี้ย กูเจ็บอีกยาวเลยนะ
จริงด้วย ทำไมหมอคิดไม่ถึงเนี่ย
มึงเป็นหมอหรือเป็นช่างไม้กันแน่วะ
ถ้าอย่างนั้นหมอจะ นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ดึงนะครับ
โอ้ยมึงดึงเลย
ดึงเลยนะ
เอาแล้ว
ลุงคะ ลุงหัวโล้นคะ
อืม แม่หนู อย่าเรียกอย่างนี้นะลูก นี่ดีว่านรสิงห์ไม่อยู่นะไม่งั้นน่ะหนูล้มทั้งยืน ลุงหัวล้านจ้ะ
มียิงปืนคิดยังไงคะ
อ๋อสามถาดร้อยจ้ะ
เอามาสองร้อยค่ะ
สองร้อยนี่หนูยิงยันสว่างยังไม่หมดเลยนะลูก
ถาดเดียวก็พอมั้ง
งั้นถาดหนึ่งคิดยังไงคะ
สามสิบห้าบาท
นี่นี่ค่ะ
อ้าว เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกมาเดินเที่ยวงานวัดเนี่ย มึงอย่าบอกนะว่าถอดออกมาเนี่ยแล้วหัวเหมือนกูเนี่ย <laughs> ไม่ต้องปกปิดลูกเปิดเผยเลย <laughs> คนเราหัวล้านก็ไม่เกี่ยวยิงตามสบายเลยนะลูกนะ
เออแล้วถ้าเกิดหนูอยากได้ตัวใหญ่นี้ต้องยิงยังไงคะ
ยิงให้ล้มห้าตัวลูกเอาตัวใหญ่ไปเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยลูก
เฮ้ยยิงให้หน่อยดิ
ว่า
ฮัลโหล สุรีเหรอ วันนี้พี่มาเปิดร้านที่งานวัดเนี่ย ของขายเพียบเลยจะมาเที่ยวไหมล่ะโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไปยิงเขาทำไม
ไอ้หนู ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
โทษครับ
สุรี ที่วัดไงตรงสี่แยกอะ ชื่อวัดชื่อเนี่ยโอ้ยสัตว์โอ้ย
แน่ใจนะว่านั่นชื่อวัด
นี่มึงบ้าหรือเปล่ามึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
ไหนบอกดีๆไง
มันลั่นไง
ยิงดีๆ
สุรียังอยู่หรือเปล่าโอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป มึงนี่ตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเว้น เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย วิ่งไปดูตามม้าตามเรือเลย จะไปไหนล่ะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยหัวล้านเหมือนกูเลยแต่แม่งมีบาร์โค้ดด้วยนี่กูจะแนะนำให้หัวล้านจะใส่หมวกนะเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นผื่นเปิดมาทั้งร้านทั้งผื่นอายเขาเลยนะเว้ย
มึงจะเอายังไง
มึงจะพูดกับกูอย่างนี้เว้ยกูนี่ตำรวจเก่านะเว้ยรุ่นจงอางพยองรู้จักหรือเปล่า
กูไม่รู้
ปล่อยให้มึงงงต่อไป เฮ้ย